จักรพรรดิราชวงศ์ชิง สมเด็จพระจักรพรรดิผู่อี๋ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิงของจีน พระองค์สุดท้าย สมเด็จพระจักรพรรดิผู่อี๋ มีพระนามเต็มว่า อ้ายซินเจว๋หลัวผู่อี๋ พระนามลำลองคือ เฮนรี ทรงเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิงของจีน พระองค์สุดท้าย มีพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระจักรพรรดิเซียนถง จากปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยแปด จนกระทั่งสละราชสมบัติในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และในช่วงระยะเวลาการฟื้นฟูราชวงศ์สั้นๆ ในเดือนกรกฎาคม ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด โดยขุนศึกจางซวิน ต่อมาในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ก็ได้สถาปนาเป็น สมเด็จพระจักรพรรดิคังเต๋อ แห่งจักรวรรดิแมนจู ซึ่งจักรวรรดิญี่ปุ่นสถาปนาขึ้น พระองค์ครองราชย์ที่แมนจูจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ต่อมาภายหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ได้เข้าเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติตั้งแต่ปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งสวรรคตเยี่ยงสามัญชนในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อของผู่อี๋สะกดอักษรโรมันได้ว่า พี ยู วาย ไอ ภาษาไทยนั้นนิยมเรียกว่าปูยี แต่ในปัจจุบันได้เริ่มมีการออกเสียงให้ใกล้เคียงกับภาษาจีนว่าผู่อี๋ พระนามหรือชื่อตามธรรมเนียมของแมนจู หลีกเลี่ยงที่จะใช้ชื่อเผ่าหรือชื่อสกุลกับชื่อตัวพร้อมกัน ซึ่งขัดแย้งกับประเพณีของจีน โดยประเพณีแล้วชื่อของผู้ปกครองมักเป็นคำต้องห้าม การกล่าวชื่อของอดีตจักรพรรดิหรือแม้กระทั่งการใช้อักษรจีนจากพระนามก็อาจจะถูกลงโทษได้ภายใต้กฎหมายประเพณีโบราณของจีน ภายหลังผู่อี๋ถูกถอดอิสริยยศเนื่องจากถูกขับไล่ออกจากพระราชวังต้องห้ามในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ผู่อี๋ก็ใช้ชื่อว่านายผู่อี๋หรือมิสเตอร์ผู่อี๋ ส่วนชื่อสกุลอ้ายซินเจว๋หลัวไม่ใคร่มีผู้ใดใช้เรียก ผู่อี๋มีนามภาษาอังกฤษว่าเฮนรี ซึ่งพระอาจารย์ชาวสกอตแลนด์ เรจินัลด์ จอห์นสตัน เป็นผู้คัดเลือกพระนามของกษัตริย์อังกฤษตั้งถวายให้ หลังจากที่พระองค์ทรงร้องขอ เมื่อดำรงตำแหน่งจักรพรรดิจีนเมื่อระหว่างปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และระหว่างการฟื้นฟูราชวงศ์ชิงระยะสั้นใน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ศักราชในรัชสมัยของพระองค์ใช้ชื่อว่าเซียนถง และพระนามของพระองค์ก็ถูกเรียกว่าจักรพรรดิเซียนถง ในระหว่างการขึ้นครองราชสมบัติในสองช่วงเวลาดังกล่าว ในฐานะที่ผู่อี๋เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่ครองอำนาจของจีน ผู่อี๋ยังเป็นที่รู้จักในฐานะจักรพรรดิพระองค์สุดท้ายของประเทศจีน บางส่วนก็เรียกขานผู่อี๋ว่าจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง เนื่องจากการสละราชสมบัติ ผู่อี๋ยังถูกเรียกว่าซุนตี้ แปลว่าจักรพรรดิสละราช หรือเฟยตี้ แปลว่าจักรพรรดิที่ถูกถอด หรือบางครั้งก็ถูกเรียกว่าชิง ซึ่งเติมด้านหน้าคำทั้งสองดังกล่าว เพื่อแสดงให้เห็นว่าผู่อี๋เป็นสมาชิกราชวงศ์ชิง เมื่อผู่อี๋ได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองของประเทศแมนจู ในขณะดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหารสูงสุดนั้น ได้มีการใช้ชื่อศักราชว่า ต้าถง และเมื่อผู่อี๋ขึ้นเป็นพระจักรพรรดิของแมนจู ตั้งแต่ปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ใช้ชื่อศักราชว่า คังเต๋อ และพระองค์ก็เป็นที่รู้จักในพระนามจักรพรรดิคังเต๋อในช่วงเวลาที่ขึ้นครองราชย์ ด้านประวัติของผู่อี๋ ผู่อี๋ถูกเลือกให้เป็นจักรพรรดิโดยพระนางซูสีไทเฮาในขณะที่ประชวรหนักอยู่บนพระแท่นบรรทม ผู่อี๋ขึ้นเป็นจักรพรรดิในขณะที่มีพระชนมายุสองพรรษากับอีกสิบเดือน ในเดือนธันวาคม ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยแปด มีพระปรมาภิไธยว่าสมเด็จพระจักรพรรดิเซียนถง ชีวิตในการเป็นจักรพรรดิของพระองค์เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ของราชสำนักราชวังมายังตำหนักเจ้าชายฉุน เพราะนำตัวพระองค์ไปเป็นจักรพรรดิ โดยผู่อี๋ได้ทำการขัดขืนหรือกรีดร้องในขณะที่เจ้าหน้าที่ของพระราชวังสั่งให้ขันทีอุ้มพระองค์ ฉุนชินหวัง พระบิดาของพระองค์ได้ขึ้นเป็นองค์ชายผู้สำเร็จราชการ ในระหว่างพิธีราชาภิเษกที่พระที่นั่งไท่เหอ พระบิดาได้อุ้มจักรพรรดิที่ยังทรงพระเยาว์ขึ้นไปยังบนบัลลังก์ ผู่อี๋ตกใจ ฉากที่อยู่ต่อหน้าและเสียงอึกทึกของกลองและเสียงเพลงในพิธีราชาภิเษก และหลังจากนั้นผู่อี๋ก็เริ่มร้องไห้ พระบิดาของพระองค์ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้ นอกจากพูดปลอบพระองค์ด้วยวลีอมตะว่า อย่าร้องไห้ เดี๋ยวมันก็จบในอีกไม่ช้า แม่นมของผู่อี๋ เหวินเฉาหว่าง เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถควบคุมพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเธอจึงได้ตามพระองค์เข้าไปในพระราชวังต้องห้าม ผู่อี๋ไม่ได้เจอแม่ผู้ให้กำเนิดพระองค์เป็นระยะเวลาเจ็ดปี โดยเขาได้ผูกพันกับเหวินเฉาหว่าง และยอมรับว่าเธอเป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถควบคุมพระองค์ได้ แต่เธอก็ได้ออกจากพระราชวังต้องห้ามเมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้แปดพรรษา ภายหลังที่ผู่อี๋อภิเษกสมรส ในบางโอกาสพระองค์ก็จะพาแม่นมมาที่พระราชวังต้องห้าม รวมทั้งที่แมนจูกัว เพื่อมาเยี่ยมพระองค์ ภายหลังผู่อี๋ได้รับอภัยโทษจากรัฐบาลในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ได้ไปเยี่ยมบุตรบุญธรรมของเธอ และได้เรียนรู้ว่าเธอนั้นได้อุทิศตนเพื่อเป็นแม่นมของเขาแต่เพียงเท่านั้น การเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนผู่อี๋เป็นไปได้โดยยาก ในการเลี้ยงดูให้พระองค์เป็นผู้ที่มีสุขภาพที่ดีดังเช่นเด็กปกติ พระองค์ถูกเลี้ยงดูดังเช่นเทพเจ้า และไม่สามารถที่จะประพฤติตัวได้อย่างเด็กคนอื่นทั่วไป ในชีวิตวัยผู้ใหญ่ของพระองค์ ยกเว้นแม่นมของพระองค์ ล้วนเป็นคนแปลกหน้าทั้งหมด เป็นเหมือนญาติห่างๆ ไม่คุ้นเคย และไม่สามารถที่จะอบรมพระองค์ได้ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน จะมีแต่คนคุกเข่าคำนับให้กับพระองค์ จนกระทั่งเห็นพระองค์เดินไปจนลับสายตา ในไม่นานพระองค์ในวัยเยาว์ก็ทรงค้นพบว่าพระองค์ทรงไม่มีอำนาจอย่างล้นพ้น พระองค์ใช้อาวุธกับขันทีและทุบตีด้วยความผิดเล็กๆน้อยๆ ฉุนชินหวัง พระบิดาของผู่อี๋ได้เป็นผู้สำเร็จราชการในวันที่ หก ธันวาคม คศหนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อพระนางหลงยู่เข้าควบคุมอำนาจเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์การปฏิวัติซินไฮ่ พระนางหลงยู่เป็นผู้ลงพระนามาภิไธย พระบรมราชโองการสละราชสมบัติของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิงในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ภายหลังจากการปฏิวัติซินไฮ่ภายใต้การต่อรอง โดยขุนศึกหยวนซื่อไข่ นายพลแห่งกองทัพเป่ยหยาง กับสมาชิกราชวงศ์ในปักกิ่งและกลุ่มสาธารณรัฐในทางใต้ โดยมีการลงนามเพื่อก่อตั้งสาธารณรัฐจีน ผู่อี๋เหลือเพียงตำแหน่งในราชวงศ์และได้รับการสนับสนุนโดยรัฐบาลของสาธารณรัฐจากพิธีสารซึ่งจะถือว่าจะปฏิบัติพระองค์ให้เท่าเทียบกับกษัตริย์ของต่างประเทศ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับตราสารรับประกัน ข้อตกลงที่ให้พระสันตะปาปายังคงเกียรติยศและเอกสิทธิ์เช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์อิตาลี ผู่อี๋และสมาชิกราชวงศ์ยังได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ได้ในส่วนเหนือของพระราชวังต้องห้าม และในพระราชวังฤดูร้อนอีเหอหยวน เงินช่วยเหลือสนับสนุนราชวงศ์มีจำนวนสูงถึง สี่ ล้านเหรียญ และจ่ายโดยรัฐบาลสาธารณรัฐให้แก่สมาชิกราชวงศ์ แต่ว่าเงินจำนวนนี้ทางวังไม่เคยได้รับเต็มจำนวนและถูกยกเลิกในเวลาต่อมาไม่กี่ปีหลังจากนั้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จางซวิน ผู้นำผู่อี๋กลับขึ้นมาเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจอีกครั้ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง กรกฎาคม จางได้มีคำสั่งให้ทหารในกองทัพของเขาไว้หางเปียเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่องค์จักรพรรดิ ระหว่างช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูได้มีการระเบิดขนาดเล็กหล่นลงมายังพระราชวังต้องห้ามโดยเครื่องบินของสาธารณรัฐก่อให้เกิดความเสียหายเล็กน้อย อาจนับได้ว่าเป็นการปฏิบัติการทางอากาศครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออก การฟื้นฟูนอกจากจะล้มเหลวแล้วยังได้ก่อให้เกิดการต่อต้านไปทั่วประเทศและมีการแทรกแซงจากขุนศึกต้วนฉีรุ่ย ผู่อี๋ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้ามโดยขุนศึกเฟิงยู่เสียงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบสี่ หลังจากที่ถูกขับไล่ออกจากพระราชวังต้องห้าม ผู่อี๋ใช้เวลา สองถึงสาม วันอยู่ที่ตำหนักของพระบิดา หลังจากนั้นก็ไปอาศัยอยู่ที่สถานทูตญี่ปุ่นเป็นการชั่วคราวประมาณหนึ่งปีครึ่ง ในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ผู่อี๋ได้ย้ายไปยัง ควายเอ็ดการ์เด้นวิลล่า ในเขตปกครองตนเองของญี่ปุ่นในเทียนจิน ระหว่างช่วงเวลานั้น ผู่อี๋และบรรดาที่ปรึกษาของเขา เฉิน เป่าเซิน เจิง เสียวซู และโหล ซึนยู่ ได้ถกเถียงกันเกี่ยวกับการฟื้นฟูเขาเป็นจักรพรรดิ โดยเจิงและโหลได้เสนอให้ขอความช่วยเหลือจากภายนอก แต่เฉินไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ ในเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู่อี๋ส่งจดหมายถึงจิโร มินามิ รัฐมนตรีว่าการสงครามของญี่ปุ่น บ่งบอกความภายในว่าเขาต้องการที่จะกลับมาเป็นจักรพรรดิ เขายังไปเยี่ยมเคนจิ โดฮิฮาระ หัวหน้าหน่วยจารกรรมของกองทัพคันโต ผู้ซึ่งมีความปรารถนาที่จะให้ผู่อี๋เป็นผู้นำแห่งแมนจูกัว ในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู่อี๋และเจิงเสี่ยวซูเดินทางไปยังแมนจูเรีย เพื่อตกลงเกี่ยวกับแผนการตั้งรัฐแมนจูกัวให้สำเร็จ รัฐบาลจีนออกคำสั่งจับผู่อี๋ข้อหาเป็นกบฏ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะไม่สามารถฝ่าการคุ้มครองของญี่ปุ่นได้ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ผู่อี๋ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารของประเทศแมนจู ซึ่งจัดตั้งโดยญี่ปุ่น เมื่อพิจารณาจากนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นรัฐ ซางะ ผู่อี๋ถูกบังคับให้เซ็นข้อตกลงว่าถ้าเขามีโอรสจะต้องถูกส่งตัวไปญี่ปุ่นเพื่อเลี้ยงดูตามแบบที่นั่น จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพคันโต โยชิโอกะ ยะชุโนริ ได้ถูกมอบหมายให้เป็นนักการทูต เขาเป็นสายลับให้แก่รัฐบาลญี่ปุ่น ควบคุมผู่อี๋ผ่านความกลัว การขู่ และคำสั่งโดยตรง เขาพยายามที่จะสังหารผู่อี๋หลายครั้งตลอดช่วงเวลานั้น รวมทั้งการแทงผู่อี๋ ระหว่างที่ผู่อี๋เป็นจักรพรรดิแห่งแมนจูกัว ชีวิตครอบครัวของเขาถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากญี่ปุ่น ซึ่งในตอนนั้นกำลังเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปในแมนจูเรีย เพื่อที่จะขัดขวางผู่อี๋ในการประกาศแยกตัวเป็นเอกราช เขาได้ไปเลี้ยงฉลองเป็นเกียรติแก่ตัวเขาเอง ซึ่งจัดขึ้นโดยประชาชนชาวญี่ปุ่น ระหว่างที่เขาได้ไปเยือนที่นั่น แต่เขาก็ยังต้องอ่อนน้อมต่อจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ สิ่งนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าการยอมรับวัฒนธรรมหรือพิธีกรรมจีนโบราณเช่นการเรียกว่าฝ่าบาทแทนการใช้ชื่อตัว มาจากความสนใจของผู่อี๋เอง หรือมาจากการวางข้อกำหนดของญี่ปุ่นซึ่งใช้ในราชวงศ์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว ระหว่างช่วงเวลาเหล่านั้น ผู่อี๋มีความสนใจอย่างมากเกี่ยวกับกฎหมายจีนโบราณและศาสนา แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้รับอนุญาตโดยญี่ปุ่น ผู้สนับสนุนเก่าแก่ของผู่อี๋ถูกกำจัดไปทีละน้อย และเอารัฐมนตรีพวกที่สนับสนุนญี่ปุ่นเข้ามาแทนที่ ระหว่างช่วงเวลานี้ชีวิตของผู่อี๋ประกอบไปด้วยการลงนามในข้อกฎหมายที่จัดเตรียมโดยญี่ปุ่นเสียเป็นส่วนใหญ่ เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ผู่อี๋ถูกจับโดยกองทัพแดงของโซเวียตในวันที่ สิบหก สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ขณะที่จะพยายามหลบหนีทางเครื่องบินไปญี่ปุ่น โซเวียตพาเขาไปยังเมืองแถบไซบีเรีย ซิตา โดยเขาอาศัยอยู่ในสถานพยาบาล ต่อมาเขาถูกย้ายไปยังเมืองฮาบารอฟ ใกล้กับชายแดนจีน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เขาได้ไปให้การเป็นพยาบาลที่ศาลทหารระหว่างประเทศแห่งตะวันออกไกลที่โตเกียวในรายละเอียดเกี่ยวกับความไม่พอใจของเขาที่ได้รับการปฏิบัติจากญี่ปุ่น เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้เหมาเจ๋อตุงเข้ามามีอำนาจในประเทศจีนในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ผู่อี๋ถูกส่งตัวกลับจีนหลังจากการต่อรองกันระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียต ยกเว้นในช่วงหนีสงครามเกาหลีที่ถูกย้ายไปยังฮาร์บิน เขาใช้ชีวิตถึงสิบปีในศูนย์จัดการอาชญากรรมสงครามในฟู่ฉวนในมณฑลเหลียวหนิง จนกระทั่งเขาประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ผู่อี๋กลับปักกิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับการอภัยโทษเป็นพิเศษจากประธานเหมาเจ๋อตุง และใช้ชีวิตเฉกเช่นสามัญชนในกรุงปักกิ่งกับน้องสาวเป็นเวลาหกเดือน ก่อนที่จะย้ายไปยังโรงแรมที่ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐบาล ผู่อี๋บอกว่าจะสนับสนุนและทำงานให้พรรคคอมมิวนิสต์โดยการเป็นคนสวนในสถาบันพฤกษศาสตร์เมื่อมีอายุ ห้าสิบหก ปี ผู่อี๋ได้แต่งงานกับหลี่ซูเซียน ซึ่งเป็นพยาบาลเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คศหนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาเขาได้ทำงานเป็นบรรณาธิการแผนกวรรณกรรมที่สภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติ โดยมีรายได้ หนึ่งร้อย หยวนต่อเดือน และเป็นที่ทำงานที่ผู่อี๋ทำจนวาระสุดท้ายของชีวิต เหมาเจ๋อตุงเริ่มต้นทำการปฏิวัติทางวัฒนธรรมในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โดยกองกำลังเยาวชนกึ่งทหาร ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อ ยุวชนแดง มองผู่อี๋ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิจีน ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่ง่ายในการโจมตี ผู่อี๋อยู่ในสถานที่ภายใต้การคุ้มกันของสำนักรักษาความปลอดภัยท้องถิ่น ถึงแม้ว่าส่วนแบ่งอาคาร ค่าตอบแทน และสิ่งของหรูหราอื่น รวมถึงโซฟาและโต๊ะของเขาจะถูกถอดออกไป ทำให้เขาไม่ถูกประจานในที่สาธารณะแบบที่หลายคนถูกกระทำอย่างเป็นธรรมดาสามัญในช่วงเวลานั้น แต่อย่างไรก็ตาม ผู่อี๋ก็เข้าสู่ช่วงวัยชราและมีสุขภาพย่ำแย่ลง ผู่อี๋ถึงแก่กรรมอย่างสามัญชนในกรุงปักกิ่งด้วยโรคมะเร็งในไตและโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะมีอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี ตามกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีนในเวลานั้น ร่างของผู่อี๋ต้องทำพิธีเผา ในตอนแรก อัฐิของผู่อี๋บรรจุไว้ที่สุสานปฏิวัติปาเป่าซาน เคียงข้างกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนและบุคคลที่มีตำแหน่งระดับสูงของประเทศ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสุสานของเหล่าสนมและขันทีก่อนมีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในปี ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเชิงพาณิชย์ ภรรยาม่ายของผู่อี๋ได้ย้ายอัฐิของเขาไปยังสุสานที่ตั้งขึ้นในเชิงพาณิชย์เพื่อแลกเปลี่ยนกับการสนับสนุนทางด้านการเงิน สุสานตั้งอยู่ใกล้กับสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออก ห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งมีจักรพรรดิของราชวงศ์ชิงฝังอยู่สี่พระองค์ จักรพรรดินีสามพระองค์ เจ้าชายและเจ้าหญิง รวมถึงสนมอีก หกสิบเก้า พระองค์